สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับ มื้อนี้กะมาพูดคุยกันแบบสบายๆนะครับเนาะ จังไดกะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาที่เขามาถึงนี่กะ ขอให้ทุกคน ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ มีหลายคนครับที่ส่งตัวเลขมาให้บ่าวหน่อง ทั้งเลขฝัน หรือว่าเป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขอีหยังกะสร้าง ส่งมาหลายครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิคอย ทยอยลง ช่อง เว้าสู่ฟัง นะครับเนาะ ก็สิมีทั้งบ่าวหน่องอัดไว้แล้ว หรือว่าบ่าวหน่อง เพิ่งมานั่งอัดก็มีกันครับ ก็คอยฟังเบิ่ง คันมักตัวเลขตัวใดก็ พิจารณาเอาเด้อครับเนาะ จังใดก็ รับโชคไปนำกัน แต่ว่า อย่าซื้อหลาย ก็ซื้อพอได้ลุ้นเนาะครับเนาะบ่าวหน่องก็ซื้อพอได้ลุ้นคือกันงวดนี้บ่าวหน่องอาจจะ ซื้อไว้บ่หลาย เนาะครับเนาะเพราะว่า ช่วงนี้ อันลูกกับเขามหาลัยนำแน่ก็ ใช้เงินหลายก็เลยอาจจะ บ่ได้ ซื้อโตหนักปานใดแต่ว่า คนก็ถามมาหลายอยู่ดอกว่า บ่าวหน่องซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่ บ่าวหน่องซื้อไว้อยู่ครับ ก็ถามมาก็เลย ตอนแรกว่าสิบ่ทันบอกดอก ถามมาบ่าวหน่องก็ มาบอกครับ จังไดก็เฮาก็มาพูดคุยกันคือเก่า คลิปนี้ก็ ตัวเลขก็อาจจะมีบ่หลายแต่ว่าแต่ก็มีให้ครับผม คุยกันแบบสบายๆ <laughs> ตามภาษา คนขี้หลาย คนมักเว้าเนาะครับเนาะมีหยังก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง บางคนก็ว่าบ่าวหน่องฝันอีกอยู่บ่ บ่าวหน่องยังบ่ทันฝันครับ ช่วงนี้ บ่ทันฝันเลย เพราะว่าบ่าวหน่องก็ จักจังได๋คือกันบอกบ่ถือคือกันหรืออาจสิเป็น จิตเฮามันมันบ่นิ่ง อาจสิเป็นไปได้ครับ จิตบ่นิ่ง ก็เลยอาจสิเฮ็ดให้บ่ฝัน แต่ ถ้าฝัน มื้อใด หรือสิฝันก่อนมื้อเลขออก หรือสิฝันมื้อใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอามาลงให้ฟัง นะครับเนาะ จังใดก็คอยติดตามครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวหน่องนำด้วยนะครับเด้อเพราะว่า รู้สึกว่า YouTube เฮ็ดให้การมองเห็นน้อยลง นะครับเนาะอย่างไรก็กดแชร์คลิปให้บ่าวหน่องหลายๆเนี่ยเพราะว่าเพื่อจะได้เปิดการมองเห็น นะครับเนาะ บ่าวหน่องก็ให้เลขต่องวดไปแล้ว ว่าบ่าวหน่องให้ตัวใดเนี่ยนะครับเนาะ ก็คงจะได้เบิ่งกันแล้วถ้าผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง ก็ย้อน ไปเบิ่งคลิป ก็ได้ครับผม แต่ว่ามีหมู่บ่าวหน่องบอกมาว่า มีคนไปขอเลขกับ อัน กล้วยตานี เพิ่นว่า ผีตานีเพิ่นว่า เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นออกลูกกลางต้น แต่ว่าสิเป็นจังไดบ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้ไป แต่ว่าเพิ่นบอกมา ว่าลองเบิ่งลองไปขอโชคเบิ่ง เพื่อ จะได้รับโชคเพราะว่างวดว่างหัน เขาไปขอ เขาถือศูนย์ห้า กับห้าสาม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปตามครับ เพราะว่า หม่องใดที่ ว่ามีโชคมีลาภ บ่าวหน่องก็สิไปหาเอามาฝาก เอฟ ซี ครับ คนมักหาเนาะ <laughs> จังใดก็ คอยติดตามเดี๋ยวคันได้ไปเมื่อใดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิฝากมาลงให้เบิ่ง นะครับเนาะ มื้อนี้ บ่าวหน่องซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่ สามสี่ ใบ สิเป็นเลขหยังเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะไว้ให้เบิ่งด้านข้างเด้อครับเด้อ ก็เบิ่งไว้ครับพิจารณาเอา ซื้อก็บ่ซื้อบ่าวสองนะบ่าวหน่องบ่ตัวนะครับ เอาใจมาเว้ากัน เอาความจริงใจมาเว้ากันอยู่แล้ว แต่ว่า ก็มีเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอา ฝัน ก็มีหลายคนอยู่ดอกเพิ่นเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็ส่งความฝันมาให้บ่าวหน่อง แล้วก็ เลขที่เพิ่นได้มา เพิ่นว่าอยากเอามาแบ่งปัน เพิ่นบ่ได้อยากเอามาแบ่งปันแต่บ่าวหน่องดอก แต่ว่า เพิ่นอยากเอามาแบ่งปันสู่ผู้สู่คน เพิ่นอยากให้อยากให้รับโชคไปนำกันเพิ่นก็ว่าเบิ่งเบิ่งไว้เอาเพิ่นว่า เบิ่งไว้เพื่อพิจารณาเอาว่า มักนำบ่ คันมักก็ซื้อไว้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ จังได๋ก็ ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ที่มีเมตตากับบ่าวหน่อง มาตลอดครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบซุมื้อเอาโลดแล้วครับ ไปไสมาไสก็ค่อนข้างจะลำบากแน่ ก็เลย บ่ได้ไป จุดธูปก็เหลือ ศาลปู่โคตรเนาะ ศาลปู่โคตรปู่สิงเงินสิงคำก็บ่ทันได้ไป นะครับเนาะ แล้วก็ปู่ใหญ่ ปู่ใหญ่เทพประชีที่ว่าเลขเขา ศูนย์ห้าก็ยังบ่ทันได้ไป หลายหม่องอยู่ครับหลักกิโลก็บ่ทันได้ไป ก็รอ ว่าไปหลักกิโลงวดนี้ว่า สิให้ สิรอให้กบหน้าไปนำว่าซั่น เพื่อสิได้เห็นอีหยังนำกันว่าซั่น บ่ยอมไปผู้เดียวแท้แล้วว่าซั่นงวดนี้สิให้กบหน้าไปนำ แล้วก็แม่ฮันนี่ แม่ฮันนี่บ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้ไป เดี๋ยวบ่าวหน่องไปมื้อใดเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาลงคลิปให้เบิ่ง นะครับเนาะคอยติดตามครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้า เฮามารับโชคไปนำกัน จังใดกะ ให้ทุกคน ได้มีโชค ได้รับโชคนะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดกะ จักสิเว้าหยัง จักสิเว้าหยังคือกันล่ะมื้อนี้แต่ว่ากะ ดีใจครับที่ได้มาทักทายได้มาถึง บ่าวหน่องสิบ่ได้ตอบโต้ นะครับเนาะแต่ว่าบ่าวหน่องกะ อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับบ่าวหน่องกะจะพยายาม เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ นะครับเนาะก็ถือว่าเฮาได้พูดคุยกันไปในโต ถ้าบ่าวหน่องบ่ยุ่งงานหรือว่าบ่ติดงาน บ่าวหน่องก็สิมาตอบคอมเมนต์ ทุกคนครับผม จังใดก็ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่า นะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่โชคและดวง นะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนานะครับ ผู้ใดเหตุการณ์เหตุงานก็ คือเก่า ให้ได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ผู้ใดค้าขายก็ ค้าขายให้ได้กำไรดีๆให้ได้กำไรมือละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นมือละเป็นแสนเลย เนาะครับเนาะ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา โรคภัยไข้เจ็บกะ ยังมีอยู่ตอนนี้กะ รักษาสุขภาพนะครับเนาะฝนก็ตก จังใดกะบ่าวหน่องก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนคือเก่าครับผม เดี๋ยวเรามารับโชคไปนำกันงวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้า นะครับเนาะ จังใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม รวยรวยรวยไปนำกันครับผม สวัสดีครับ